สวัสดีค่ะฝามหาหมูกินยำย่ำายค่ะยำหมูยอใส่หมูสับก้อนหมูสับเด้งๆกับผักที่สวนสดชื่นโอ้ยจานรดดีเดี๋ยนะเอาตองวางได้ไหมใส่จานนี่แหละ ยำหมูสับใส่หมูยอแน่เลสับจะมาตอนนี้ไม่รับเดี๋ยวดค่ะรับโทรศัพท์ก่อนแบบนี้จะไม่รับละ Sånn ut. Deilig. Litt vind. Er, er det bare deg? Ja, OK. Er det bare deg, eller? Bare meg og deg. Ja. ja. <laughs> Akkurat.

hàng ngay internet Quát năm Đưa xe bài dân Mình dạy khăn phục ra đây เดินมังโก้ได้ทุกอุตรานด้วยด้วย่าเออดนเบีย์ลนสปาร์เดอีทูสติกะยันเมสตไตน์ือทาอุตสไตน์เน่สันเหตุดไตน์อะดูบุตรเนาะน่ะโดดิสิงนโอเคฮดาบายบาย อินเทอร์เน็ตไปละกําลังเสียบกมวงให้เบิงกําลังเสียอธิบายว่ามะม่วงคนทางไกลทรมากนะคะอยอมสบ่บเลยหมูก้อนหมัก โยนในน้ำร้อนกลายเป็นหมูเด้งรสชาติอร่อยมนมีสลัดนะฮะสลัดที่นี่ไม่มีที่สวนนี่ไม่มีพักาดแต่มะหอ ก็ปรับม่ค่อยมากกินบุนเส้นค่ะแต่ถ้าจะกินแทนข้าวถ้าจะกินให้อิ่มก็ใส่บุนเส้นแต่ว่าไม่ได้ใส่พอใส่ถุงมากินในสวนค่ะ สีเห็ดกระท่องตองก็คือสีจังไดเน,นะแต่บ้างใจ่ใบตองเนี่ก็ยัยงแปลกๆกันนะคะแต่ป่าว่าหลากเหงานะคะคนเฮ่าเกิดในธรรมชาติอะไรที่เป็นธรรมชาติมันมันดีนะปะ่า ขนมบางอย่างก็ห่อตองอืมหลายอย่างขนมไทยห่อตองแต่พอเราจะเอาตองมาห่อข้าวหรือมาทําเป็นถาดวางกับข้าวจะดูแปลกเนาะแต่ที่จริงมันใช้ได้นะถ้าไปกินข้าวป่าเนี่ยเอาอาหารเทใส่ตองได้เลย ป็้หอมแขกแท่นหอมใหญ่ค่ะหอมแขกของหัวใหญ่หอมหอมบัวเป็นสีสีม่วง,ม,วงมันุ่นใส่ทวดินไหมค่ะอาหารเที่ยงปะค่ะ เน็ตหลุดมั้งเน็ตไพลอนช่างเกิดทรงท่าไลมนะคะท่างยุโรปแมสิบินกลับไ,ไมาเนี่ยทั้งโรคระบาดทั้งสงครามแต่ขากลับเน่ป้าจะบบ่ไตรวจโควิดแบบว่าสายการบินเแบบว่าเขาในประเทศนี้เ่ต้องตรวจโควิดได้ะคะ่ะขนม ที่แม่นุ่มฝากมาให้น้องปูนฝากมาให้เมื่อวานนี้ในคลิปกินไปประมาณสองสามคำหลังจากนั้นก็กินเพลินเลยกินเหลือเท่านี้อะอดีนนลมิน

นายเดอาเดาเดาเดนจำยายเวลิกาออบิทอเรมินดรึเ่ายช่ครับโอกาสยหาสักทีได้มันใหญ่อีกกระเางไงอินเทอร์เน็ตเอเลชให้เางไงกคะมันอินเคสวิดูสกกริงเงีโซดูดูฟอริงเงีมันสิงนาว่ะอีกกระสอบรามันเดสเดสเซ็ตร้ย่างยังหาสนอกก็มนมินเบนแต่ว่าอยู่

Ja da Så hvordan er det? Fortsatt litt vondt, eller? Nei. Ikke deilig helt her. Men jeg kan ikke løfte tunge ting. No. Okay. ellers er det greit, litt sånn. kjempebra. Mm -hmm. Ja. det ja, er ja, bra. Veldig bra. เดี yeah, they, they ๋ยวเอากลับไปเราต้องกินรูปน้ำที่ม้ากันแล้วสั่งข้าาให้เราแต่ถ้าเราไมกินล้ว Hvis ja, det er blødning, så kommer de, brødning, så kom de kom til hospitaset ja, ditt. Men når det har gått litt liksom, på en uke, så er det ikke noe problem lenger? Nei. Denne har jeg ikke så gode poter. akkurat. akkurat. Hmm, dia suka, dia suka pizza dan selatan. Nah. Oh, yeah. Hmm. Aduh, lumah. Terus

Du vet hvorfor jeg spiller? Mm. Mm. Hvorfor oh, du spiser? Ja, du spiser mm jo Er kjellen du har -hmm. nå, eller? Opptatt? Nei.

ขันโปรเซนิโอโอซุกขมในสตกังดัฟูดสปีซะไ <Okay. laughs> ม่หวาน่ไหร่กโซ่อกโซเซอร์ฮะอดีไดชเอร์นิลิกเกอร์อินนะพอมมสตไทม Vanligvis Vanligvis det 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 det. det er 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 men men når når sitter de fast på Ik, på på stein, ikke den. Ja, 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 jeg. mango? tror hvis liker liker kjøtt kjøtt med frukt.

Ja, hva står det om? Jeg sier at hun var Nei, jeg fikk ikke lest det, for det var betal... bak en betalingstank. Men det var jo om uh, situasjonen i Ukraina og Russland, ikke sant? Mm -hmm. Ja, og så var Men hva? hun uh, sa, det det vet jeg ikke, fordi at det var

ดี๋ยวบราโอ้โหอะอมห็นนะพอที่ยืนตมงตรงห็นอะก็ะสันโซเดี๋ยวอย่าคุณหาเดี๋ยวบราอืมอย่าคุณหาเดี๋ยวบรา Hadde du vært hjemme nå og sendt, hadde du fått masse informasjon om Russland eh, og Ukraina. Hun har forklart seg masse. <laughs> Henne? Nå no, er det dårlig, siden, det er ikke grei. Ok, jeg vil, jeg vil ikke snakke nå. Nei, OK. ok. Nei, jeg snakker sammen. Ha en fin dag.

มากินขนมน้องคุณนตอออร่อยเมื่อวานนี้เป็นแบบอิ่ม,ม,มยังไงไม่รู้ตอนที่มารีวิวนะคะมารีวิวของสุ่มกล่องสุ่มที่ ที่เรียกว่ากล่องสุมเพราะว่าสุมเพราะว่าปาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นนะก่อนที่จะได้สิ่งนี้คือหลังจากได้แล้วก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะคะแต่รู้รู้ว่าเรียกคลองแคลงแต่ว่าได้รู้ว่าชื่อของเขาคือคลองแคลงกรอบเค็มนะคะอืม แพ็กเกจนี้ดีมากอันนี้ไม่ได้ทำขายนะคะผู้ติดตามกันนะคะส่งมาให้ปาอันนี้ไม่ได้ทำขายเพราะมันไม่มีชื่ออะไรเลยเจษดาพาตะลุยผู้ติดตามปาติดตามเพิ่นไม่รู้เบิ่นติดตามปาหรือเปล่านะ,ะนี่เป็นเป็นแพ็กแบบซีลแล้วก็เป็นซิปซิปล็อกแล้วเมื่อวานนี้ปาเปิดแบบนี้ กินไปจะหมดซองแล้วจะต้องประหยัดกินเดี๋ยวมันจะหมดเร็วแต่แต่มันก็ต้องมียังไงล่ะมันเป็นของที่แบบหวานเนาะมันไม่ได้เสียง่ายแล้วปักไม่ได้ใส่ในตู้เย็นของแบบนี้มันมันเห็นด้วยตาเนาะถ้าสมมติว่ามันเป็นอะไรที่แบบกินไม่ได้แล้วแต่มันไม่อยู่นั่นนะคะเปิดแล้วมันก็แบบว่ากินกินกินเพลินมากเนี่ย ขอบคุณมากขอบคุณจากใจขอบคุณการเป็นเพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบายค่ะ